สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผม NoiDaivo เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นคลิปต่อจากรีวิวหมวกทั้งหมดที่พี่นอยมีนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ได้ถ้วยรางวัลมาทั้งหมดกี่ถ้วยก็ไม่รู้นะไม่เยอะมากนะประมาณปีสองปีเนี่ยที่แข่งรถมานะครับผมมีไม่ได้แข่งรถมาถ้วยหนึ่งนะครับได้ตั้งแต่ป หก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นถ้วยแรกนะครับถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยพระราชทานเลยนะจากพระองค์เจ้าสิริรัตน์เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นถ้วยที่ตีกลองได้นะครับก็คือเล่นดนตรีกันเป็นวงนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานคือได้ที่หนึ่งของประเทศนะครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ไม่รู้อยู่ป หก อ่ะจำไม่ได้แล้วนานมากเลยของสยามกลการของยามาฮ่านี่แหละได้ถ้วยพระราชทานมานะครับผมก็อันนี้เป็นถ้วยแรกเลยที่ได้มาตั้งแต่ทำนู่นทำนี่มานะครับผมต่อมาเรื่อยๆพี่นอยก็แข่งตอนแรกก็แข่งไปเรื่อยๆก่อนเป็นแข่ง drag ก่อนตอนแรกแข่ง drag ที่จริงมีถ้วยเยอะกว่านี้อีกแต่ทำถ้วยหายไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นย้ายย้ายที่อยู่นะครับย้ายบ้านก็จะเป็นถ้วย drag สามถ้วยนี้สีทองทองเนี่ยก็จะเป็นสามถ้วยนี้ถ้วยดีสุดน่าจะเป็นถ้วยใหญ่อันนี้มั้งอย่าดูก่อนนะว่ารุ่นอะไรก็พี่นอยก่อนที่จะมาแข่งใน circuit นะครับจะผ่านแข่ง drag มาก่อนก็คือแข่งทางตรง สี่ร้อยสอง เมตรนะครับที่คลองห้าตรงนี้เป็นรุ่น Open นะครับ Naked นะครับได้อันดับสองมานะครับก็คือคันนี้น่าจะจำไม่ผิดขับรถลูกค้าชื่อพี่เสกนะครับแข่งได้ที่สองครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น Naked เก้าร้อย พันซีซีนะครับก็ได้ที่สองมานะครับต่อมาก็เป็นถ้วยนี้ตัวนี้เป็น อาร์ วัน นะครับรุ่น อาร์ วัน ก็ได้ที่สามมานะครับผมได้ถ้วยอันดับที่สามแข่งทางตรงเหมือนกันนะครับผม ต่อมาถ้วยเล็กสุดตัวนี้จำไม่ได้แล้ว drag การแข่งขัน drag bike รุ่น อาร์ วัน อันนี้ก็ อาร์ วัน เหมือนกันแต่ว่าได้อันดับสี่นะครับที่คลองห้าถ้วยก็จะเล็กหน่อยเล็กๆเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับต่อมาพี่น้อยก็แข่ง drag มาก็ประมาณปีหนึ่งมั้งเออตั้งแต่ ซี บี อาร์ พัน แล้วก็มา เอส พัน แล้วก็มา อาร์ วัน นะครับซึ่งผ่านมาหลาย drag มากเลยแต่ว่าถ้วยเหลือแค่นี้นะครับทำหายหมดแล้วเพราะว่าตอนนั้นย้ายย้ายร้านย้ายอะไรต่อมาก็จะเป็นถ้วยอันนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ถ้วยใหญ่หน่อยตัวนี้ก็จะเป็นถ้วย เอส บี สาม นะครับน่าจะเป็นถ้วยแรกนะครับก็คือถ้วยนี้น่าจะได้อันดับสองปี สองพันเจ็ด นะครับตัวนี้ได้ที่สองมานะครับกับ ซี บี อาร์ พัน สีเขียวนะครับก็ตอนนั้นยังอยู่กับทีมไลท์อาร์ไบอยู่นะครับผมก็ได้มาอันนี้น่าจะเป็นถ้วยแรกมั้งสำหรับแข่ง circuit นะแล้วต่อมาถ้วยต่อมาที่ได้แชมป์ที่บุรีรัมย์เริ่มมาแข่งที่บุรีรัมย์ตอนแรกแข่งที่ Thailand Circuit ก่อนเพราะว่าลองดูก่อนเฮ้ยว่าเราขี่ได้หรือเปล่าหรือไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ก็มาแข่งที่บุรีรัมย์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับก็จบที่หนึ่งนะครับสนามนี้ขี่ยากมากเพราะว่าเป็นสนามฝนตกนะครับ wet race นะครับก็คือขี่ลุยฝนนั่นเองคือแบบขี่โคตรยากนะครับคือมันลื่นมากแต่ว่าก็ยังดีที่มันเป็น เอส บี สาม ซึ่งความเร็วมันยังใช้ไม่เยอะนะครับทางตรงก็อยู่ประมาณสองร้อยหกสิบอะไรประมาณนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นถ้วยที่ภูมิใจมากนะครับได้ถ้วยแรกของบุรีรัมย์ก็เป็นรูปลักษณะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ยังเป็นรุ่น เอส ที สาม เอส บี สาม อยู่นะครับลืมพูดถึงอันนี้เลยอันนี้คือ หนึ่งแสน subscribe นะของยูทูบเบอร์นะของน้องๆที่กด subscribe เข้ามานะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมอันนี้นะครับเป็นถ้วยรางวัลอันหนึ่งที่ประทับใจนะครับตอนแรกก็ทำเล่นๆนะครับทำไปทำมาก็มีผู้ติดตามแล้วเขาก็ส่งถ้วยมาให้ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe กันต่อไปนะครับผมถ้วยต่อมาเป็นถ้วยแข่งขันอันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับก็เป็นปีที่แล้วนะครับที่พี่นอยแข่งของรุ่น เอส ที สอง นะครับแต่ว่าถ้วยนี้ภูมิใจมากได้ที่สามนะครับแต่ว่าภูมิใจมากไม่ได้ไม่ได้ที่หนึ่งนะแต่ว่าภูมิใจมากเพราะว่าถ้วยเนี้ยที่จริงอ่ะปีที่แล้วพี่นอยต้องแข่งรุ่น เอส ที สาม หรือ เอส บี สาม นะครับซึ่งเวลามันก็จำกัดอยู่ที่หนึ่งนาทีสี่สิบแปดนะครับผมแต่ว่ากรรมการปัดให้พี่นอยไปแข่งรุ่น เอส ที สอง นะครับเพราะว่าปีที่แล้วปี สองพันสิบเจ็ด กี่เวลาทะลุ ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีนะครับเขาก็เลยบอกว่าคุณขับเร็วเกินกฎคุณต้องปัดแรงไปแรงที่สองนะครับก็ซึ่งกดดันมากนะครับตอนนั้นออกที่สุดท้ายเลยนะครับวันนั้นเป็นวันที่แข่งแล้ว qualify ได้ที่หนึ่งของ เอส บี สาม นะครับแต่ว่าก่อนแข่งนะครับโดนปัดไปอยู่ เอส ที สอง แล้วไปออกอันดับที่สุดท้ายนะครับของ เอส ที สอง ซึ่งอยู่หางแถวเลยแบบคือต้องบอกว่าแบบขี่แบบควายหายเลยวันนั้นแบบไม่รู้เลยว่าหนึ่งนาทีสี่สิบสามมันเร็วขนาดไหนคือผมขี่ตามเข้าไปเรื่อยๆขี่ตามขี่ตามประมาณ ห้าหก รอบแรกแล้วก็เริ่มจำลายได้เริ่มจำจุดยกได้ปุ๊บผมก็เริ่มแซงแซงขึ้นมาทีละทีละคันทีละคันทีละคันจนจบอันดับสามนะครับเป็นถ้วยที่ภูมิใจมากคือถ้วยที่ตั้งชื่อว่าแบบข้ามขีดจำกัดตัวเองนะคือถ้วยนี้ที่แบบขี่เร็วมากๆนะครับที่บุรีรัมย์นะครับเป็นถ้วยที่ประทับใจที่สุดนะที่แข่งมาต่อมาสนามที่สองก็อันนี้มันหักนะมันเปราะบางมากเลยถ้วยนะครับพี่น้อยเอาไว้ในรถอะไรเงี้ยคือกระแทกนิดหน่อยแตกหมดเลยตัวนี้นะครับก็เป็นถ้วย winner นะครับก็ winner ก็บอกอยู่ว่าได้ที่หนึ่งนะครับถ้วยนี้ก็ภูมิใจอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นสนามที่สองของปีที่แล้วนะครับที่ว่าแข่งที่บุรีรัมย์นะครับจบอันดับหนึ่งนะครับทิ้งห่างอันดับสองประมาณห้าวินะครับผมซึ่งไกลมากๆนะครับไม่รู้ว่าวันนั้นรถแรงหรืออะไรนะครับคือขี่หนึ่งนาทีสี่สิบสามยืนพื้นตลอดเลยคือเวลาไม่ทะลุเลยแล้วก็จบอันดับหนึ่งแบบสวยๆเลยฝนไม่ตกด้วยนะครับผมแบบขี่เร็วมากอันนี้คือแบบอันนี้คือแบบทิ้งห่างจริงๆนะครับซึ่งซึ่งทำให้คะแนนพี่นอยห่างอันดับหนึ่งเลยนะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็มีถ้วยแบบนี้อีกเหมือนกันจะเป็นถ้วยรางวัลที่สามสสนามที่สามจบที่สามสนามนี้ก็มีข้อผิดพลาดก็คือฝนตกก่อนแข่งตอนแรกอ่ะจุดจะ warm up lap ใช่ไหมแล้วฝนมันตกคือจะแข่งอยู่แล้วใส่ยางใส่ยางสายฟ้าแล้วจะแข่งอยู่แล้วแล้วอยู่ๆฝนก็ตกกรรมการก็เลยโบกธงว่าให้แบบเป็นสนามฝนแบบจะแข่ง wet race ก็คือให้ไปเปลี่ยนยางเข้าไปเปลี่ยนยางคือแบบลนกันมากเลยคือตอนนั้นคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะเตรียมเปลี่ยนยางคือแบบชุลหุชุลมุนมากเลยแล้วเหลืออีกเวลาอีกหนึ่งนาทีปากทาง pit จะปิดก็คือประกอบใส่ล้อใส่ยางอะไรเสร็จพอดีแบบเกือบไม่ทันนะครับแล้วก็วนออกไปสุดท้ายแล้วก็ตั้งแล้วรถดับด้วยนะตอนก่อนออกสตาร์ทรถดับอีกเหมือนอุณหภูมิมันจากร้อนแล้วก็มาเย็นแบบฉับพลันเงี้ยรถดับอีกก็สตาร์ทกันกว่าจะติดนะครับผมซึ่งสนามนี้อุปสรรคเยอะมากแล้วก็ปรับ traction control ไว้เยอะเบอร์สูงนะครับพอขี่ไปรอบแรกๆเนี่ยขี่กดเวลาไปรอบแรกๆเนี่ยมันก็โอเคนะแต่พอรอบหลังๆฝนมันเริ่มหยุดถนนเริ่มแห้งพอเราเปิดคันเร่งเนี่ย traction control มันตัดทำให้ทำให้เร่งเวลาไม่ได้นะครับจากนำอยู่ที่สองตกอันดับมาเป็นที่สามนะครับเพราะว่าโดนแซงเพราะว่าเร่งเวลา เร่งเร่งคันเร่งออกจากโค้งไม่ได้เลยเลยได้ที่สามมาคะแนนก็ยังนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับพอมาสนามที่สี่สนามสุดท้ายแล้วว่าจะชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับพี่นอยก็ล้มก่อนนะครับเป็นล้มรถล้มก่อนนะครับก็เลยอดแข่งเลยนะครับผมก็ไปซ่าครับขี่ข้างนอกก็เลยล้มแล้วก็อดแข่งมาก็ไม่เป็นไรก็เลยพลาดแชมป์ปี สองพันสิบแปด ไปนะครับผมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทก็อดไปเลยนะครับผมไม่เป็นไรนี่ก็เป็นสี่สนามปีที่แล้วนะครับที่เล่าให้ฟังนะครับผมต่อมาก็เป็นถ้วยของน้องนายถ้วยของน้องนายก็จะเป็นสามถ้วยนี้งาน Holeshot นะครับงาน Holeshot อันนี้ก็จัดที่นครสวรรค์นะครับพี่เอเป็นคนจัดนะครับน้องนายกวาดมาสามถ้วยเลยนะครับมีถ้วยอะไรบ้างอันนี้ก็เป็น Winner รุ่น Junior หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับตอนนั้นน้องนายขี่รถของพี่เอนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีก็เป็น จี เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับขี่ได้ที่หนึ่งมานะครับผมจบที่หนึ่งแบบงงๆนะครับต่อมารุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบ Open นะครับรองอันดับหนึ่งนะครับผมก็ได้ที่สองมานะครับผมขี่หนึ่งร้อยห้าสิบไอ้รถสามร้อยที่เอาไปนะขี่ไม่ได้แชมป์เลยนะครับผมแล้วก็รุ่นสี่ร้อย rookie มือใหม่นะครับก็จบอันดับสี่มานะครับวันนั้นน้องนายได้ถ้วยสามถ้วยติดเลยนะครับขี่โคตรโหดเลยวันนั้นนะครับก็น้องนายเกิดเลยนะครับผมถ้วยของพี่นอยก็จะมีประมาณนี้นะที่แข่งมาตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมานะครับก็สะสมได้แค่นี้นะครับผมก็ใครที่อยากจะแข่งใน circuit นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็จะมีทั้งสองแบบเลยมีทั้ง drag แล้วก็ circuit นะครับก็ไปแข่งขันกันได้ก็จะมีกิจกรรมทุกปีอ่ะไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ ไอ ซี อาร์ ทู เอ็ม หรือถ้าเป็นงานกิจกรรมก็ของ Yamaha ของ Honda อะไรเงี้ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองไปศึกษาดูได้แล้วส่วนงาน drag ก็จะมี ที ที drag เยอะเหมือนกันจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเออก็มีแข่งนะครับใครที่สนใจจะเป็นนักแข่งนะครับก็เริ่มจากงาน drag ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นอยก็พามาชมถ้วยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับว่าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับนี่ครับถ้วยรางวัลที่ได้มาทั้งหมดนะครับก็ภูมิใจมากแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดในการแข่งขันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Oh, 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 oh.